Yeah. All right. Yeah. Like a supermodel. What catwalk did you come from? Yeah. Like a genie in a bottle. I wouldn't even need three wishes, only one. And that's you, baby.
อ๋อตะวันย้อน
You turn heads in every room that you enter. You got every man in this place saying, look at her.
ตรงนั้นเขามีร้านกาแฟค่ะทุกคน
'Cause you're so dope, baby.
อยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะ
How can I leave here with you? You are the most, baby. I just gotta leave here with you. Excuse me, miss, what's your name? I just wanna know ya. Oh, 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 oh.
ตอนนี้แนนอยู่ที่ โดมแล้วนะคะ
Just want you.
เขาจะเป็นจุดแลนด์มาร์คของที่นี่ค่ะ ที่เมืองโคโลน ใหญ่มาก เดี๋ยวแนนจะพาเข้าไปดูด้านในด้วยนะคะ ตอนนี้คือแนนอยู่ข้างในโดมแล้วนะคะทุกคน ด้านนี้ค่ะ เขาคงมีการให้มาขอพรนะ เห็นบาทหลวงไหมคะ น่าจะบาทหลวงเนาะ นี่เขามีเทียนมีให้มาขอพรตรงนี้ เดี๋ยวมาขอพรที่โดมไปด้วยกันค่ะ ไม่รู้เขาทำกันยังไงนะ คือแนนมาแนนก็จับอย่างนี้เลย
Sin parar, sin parar, parar, sin parar, sin parar, parar, sembrando el amor sin parar.
อธิษฐานสา ธุ บริจาคนะคะ แนนบริจาคไปแล้วก่อนเข้ามาเขามีอะไรเกิดขึ้นเด็กๆเขาเต้นค่ะทุกคน ตรงนี้ก็คือเป็นเหมือน walking street ค่ะ จะมีพวกเสื้อผ้า จะมีร้านขายของแหล่งช้อปปิ้งว่างั้นนะคะ เขาจะมีอยู่เส้นเดียวค่ะ ไม่ใช่เส้นเดียวอยู่ในย่านนี้ค่ะ จะมีแต่เส้นนี้คือเส้นเมน คนเยอะมากเลยค่ะ คนเริ่มออกมาเที่ยวแล้ว อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เหมือนเป็นว่าจะขึ้นชื่อที่นี่ค่ะ ดูค่ะมันคืออะไร มันอร่อยไหม เขาจะมี white แล้วก็ black chocolate เอาไอ้นี่โรยหน้าได้ด้วยมั้งคะ เดี๋ยวรอข้างในกำลังทอดอยู่ค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวแนนจะชิมให้ดูว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง ใช้มือเลยนะ ใช้มือเลยเนาะ น่าจะเหมือนโดนัทอะค่ะ ได้ช็อกโกแลต
Every day of our lives. I'll start by waking
เหนียวๆนุ่มๆกินกับช็อกโกแลตแล้วมันเหมือน รสชาติเหมือนมีนมข้น
with kisses to remind you that you're mine.
หวานด้วยค่ะ เขาจะ คล้ายๆโดนัททอดนะคะ แต่ไม่ใช่โดนัท เนื้อเขาจะแบบ มีความ texture เขาจะเหนียวกว่า
We'll head into the kitchen,
อร่อยกว่าค่ะ
have breakfast with your favorite cup of tea.
ริมไลน์ค่ะ
And I'll spend my mornings wishing
จะมีท่าเรือเยอะเลย เขาอยู่ติดกับแม่น้ำสามารถล่องเรือได้ค่ะที่ นี่
that I could form the words to make you see. I'll never be the same
สะพาน นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะวันนี้อากาศดีไม่หนาวมาก
because of you I'm changed for the better.
สะพานหลาย สะพานมากอยู่ตรงนี้เห็นแล้ว 4-5 สะพาน
And I just can't explain what it is you've done
ดูค่ะข้างริมก็จะมีร้านอาหารน่ารักน่ารักเยอะเลยอยู่ใกล้ๆค่ะ
to me.
เดินไปแป๊บเดียวก็เดอะโดมแล้วค่ะ โดมที่เป็นโบสถ์อันใหญ่ๆ ที่ church ใหญ่ๆ ที่เป็น symbol ของที่นี่ค่ะ
You walked me down the pavement, right up to my driver's door.
เด็กๆไปไหนกันไม่รู้ค่ะทุกคน แม่น้ำไรน์ แม่น้ำไรน์ นี่คือเรือพาเที่ยวชมสองริมฝั่งหรือเปล่าไม่รู้นะคะ จากตรงนี้เรามองเห็นโดมด้วยค่ะทุกคน แล้วก็ร้านอาหารเยอะเลย
I've got it all planned out, love. Every day of our lives. I'll start by waking you up with kisses to remind you that you're mine. We'll head into the kitchen, have breakfast with your favorite cup of tea.
And I'll spend my mornings wishing that I could form the words to make you see. I'll never be the same. Because of you, I'm changed for the better. And I just can't explain what it is you've done to me.
ไม่รู้นะว่าตรงนี้เขาอยู่มุมไหนจุดไหนของโคโลนนะ บอกพิกัดไม่ถูกค่ะ เดี๋ยวจะพาออกไปดูข้างนอก แต่ว่าเขามีเยอะมาก จะช่วยเขา
Yeah.
โอ้ ได้แล้วค่ะ
Like a supermodel.
นี่ของแนนได้ฮอตช็อกโกแลต
What catwalk do you come from? Yeah. And like a genie in a bottle.
เขาจะเป็นเวิร์กเลยนะคะทุกคนจะเป็นร้านขายดอกไม้
I wouldn't really need three wishes, only one.
ชอบจังเลย
And that's you, baby.
ชอบจังเลยดอกไม้
You turn heads in every room that you enter.
นี่ค่ะเขาจะมีร้านหลายๆร้านรวมกันอยู่ ตรงนี้
Every man in this place and look at her.
มัน อยู่ใต้ไอ้ ตรง บอกไม่ถูกค่ะ
'Cause you're so dope, baby. How can I leave here with you? You are the most, baby.
เป็นย่านร้านอาหารเลยค่ะทุกคน
Excuse me, miss.
เย่